สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับหน่อย by ฟอร์ดค่ะ วันนี้หน่อยอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะว่าหน่อยจะพาไปดูรถรุ่นไหนเชิญทางนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูรถคันนี้กันนะคะ DBL XLT นะคะ คันนี้ราคา 92,000 บาทอะค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้าง มาที่ด้านหน้าเลยค่ะ อันนี้เป็นกระจังหน้านะคะ F150 SPIDER ค่ะ มาด้วยตัวอักษร FORD Ford นะคะ เป็นสีดำขาวนะคะ ตัดกันมากเลยค่ะ แล้วก็สกู๊ปโซนฟิกนะคะ อันนี้เป็นรูปแรดค่ะ มาพร้อมกับสติกเกอร์คำว่า Raptor ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านข้างก็จะมี ครอบไฟสีดำให้ด้วยนะคะ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับชุด F150 SPIDER นะคะ มานี่เลยค่ะที่ล้อแม็กนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ เป็นแม็กไซส์ 265 R18 นะคะ อันนี้นะคะเป็นล้อแม็ก Oasis นะคะ ยางเป็นยาง all terrain นะคะของโอตานิค่ะค่ะ และคันนี้นะคะยังติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็น sport bar นะคะ เท่มากๆเลยค่ะ มาด้านท้ายนะคะ เราใส่ครอบไฟสีดำให้นะคะทำให้รถดูมีมิติแล้วก็ดุดันขึ้นค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ใส่ครอบฝาท้ายไปอะค่ะ เป็นสัญลักษณ์ FORD Ford นะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถค่ะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ มาจากโรงงานค่ะเป็นของเดิมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ ว่าแต่งอะไรกันบ้างค่ะเชิญเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคันนี้เลย DBL XLT เกียร์ออโต้ราคา 92,000 บาท ใครอยากแต่งแบบไหนบอกหน่อยได้เลยนะคะ อย่างคันนี้แต่ง F150 SPIDER ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากแต่งแบบนี้ ทักมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ